ไขมันพอกตับหากไม่รักษาจะเกิดอะไรขึ้นคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ ไขมันพอกตับนะคะ จะแบ่งออกเป็น 4 ระยะเนาะระยะแรกนะคะ ก็คือไขมันพอกอยู่ที่เนื้อตับนะคะ ยังไม่มีอาการแสดงแล้วก็ไม่มีการอักเสบของตับนะคะ ระยะที่2นะคะ มีอาการสะสมของไขมันที่ตับมากขึ้นนะคะ เริ่มมีการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราไม่รักษาเนี่ยก็จะกลายเป็นตับอักเสบเรื้อรังนะคะ ระยะที่3นะคะก็คือระยะที่เริ่มมีการลุกลามนะคะ เกิดการอักเสบเรื้อรังนะคะ เกิดการสะสมเป็นพังผืดที่ตับนะคะ ระยะที่4นะคะ ระยะนี้นะคะ เซลล์ตับเนี่ยไม่สามารถทำงานได้แล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นตับแข็งเนาะ แล้วก็มีโอกาสที่ทำให้เป็นมะเร็งตับได้นะคะ ดังนั้นสรุปนะคะก็คือ หากว่าเราเป็นไขมันพอกตับเราควรรักษานะคะ ทั้งด้วยการปรับพฤติกรรมเนาะแล้วก็การทานยาเพื่อควบคุมเรื่องของไขมันนะคะ แล้วก็รักษาเพื่อลดไขมันที่เกาะตับลงนะคะ หากว่าเราไม่รักษานะคะ มันก็จะมีโอกาสที่ทำให้เราเป็นตับแข็งนะคะ แล้วก็เป็นมะเร็งตับได้เลยนะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ